นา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 คนคนคน
รอด้วย ย่างเข้าเดือนอ้าย ใกล้จะหมดฤดูเก็บเกี่ยว ลมว่าวเริ่มโชยพัดมา นั่นเป็นสัญญาณว่า ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงครับ เมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวหมดหน้านาย่างเข้าหน้าหนาว คนหนุ่มสาวในชนบทภาคอีสาน ส่วนใหญ่ก็ จะดิ้นรนอพยพไปขายแรงงานในเมืองหลวงนะครับ ส่วนผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าไม่อยู่กับเหย้าจับเจ้าเฝ้าอยู่กับเรือน ส่วนหนึ่ง ก็มีไม่น้อยครับ ที่เข้าเมืองเพื่อไปยึดทำเล บาทวิถีที่ผู้คนพลุกพล่านหรือว่าสะพานลอย เพื่อที่จะขอทาน แต่นั่น ไม่ใช่ยายตึกชาลีครับ สำหรับยายฤดูนี้ของยายเป็นฤดูเก็บข้าวหลงและฝัดข้าวลานครับ ช่วงนี้ทุกวันยายจะตื่นตั้งแต่เช้า เปิบข้าวไม่กี่คำครับก็ หาบกระบุงกับกระด้ง ออกจากบ้านพร้อมกับเพื่อนเกลอ ยายจะเดินลัดตัดทุ่งไปเรื่อยๆครับเจอแปลงข้าวหลงหรือว่ากองข้าวลานที่เขาฝัดแล้วที่ไหน ยายก็จะแวะฝัด เพื่อเก็บข้าวที่หลงเหลืออยู่ ทีละไม่กี่เม็ดนะครับใส่กระบุง แต่จากที่หนึ่งยายก็จะเดินต่อไป อีกที่หนึ่งทำอย่างนี้ทั้งวันครับ จนกว่าจะเย็นย่ำค่ำมืดนั่นแหละครับถึงจะหาบคอนกระบุง ที่มีที่ได้ข้าวก้นกระบุงเข้าบ้าน นี่ข้าวที่เขาฝัดทิ้งแล้วไม่มีใครสนใจแล้ว ยายก็ยังมาฝัดเอาไป เลี้ยง
ยายก็พัด
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้นะยายนะ
เออ ได้
กว่าจะหมดหน้า เก็บข้าวตกหรือว่าฝัดข้าวลานนี่ ยายจะได้ข้าวประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
สองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยเท่านั้นตัว
อืม แต่ก็มีความหมายนะยายนะ
เออ ยายได้เท่าใดยายก็เอา มือละก็ตาน้อยยายก็เอา
อืม
ยายก็ไปเรื่อยๆ
สูงนี่บ้านนี้ขึ้นไปพูนเยอะบ้านน้องขอนหน้าบ้านน้องขอนเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยยาย
พวกย้ายไปเนี่ยเพราะ
ยายไปไกลมากเลย
เออไปไกล
ยังว่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมยาย
มันจะไว้
ยายตึบอกว่ายายไปพูนแต่ของยายทุมมายายไปพูน
ก็ไปนี่ผมจังค่อยกลับ
ยายฝัดกองนี้เสร็จแล้วไปต่อ
ร้อนไหมยาย
กระดงหัวไหม กระดงหัวไหม
ยายรอแป๊บนึงนะ ได้ไหม
เออ พอแล้ว
อ่ะสิบบาท
เออ
นี่ยายเอาอะไรมามั่งอ่ะ สำหรับยายอ่ะ
ห่อเขา
ถุงมา
อ๋อนี่ห่อข้าวของยาย มีเท่านี้
ก็นั่นละยายกินไม่ไหวแล้ว
อุ้ยยายกินเบิดนั่นก็ อ้วนพี่
วันนี้ยายกินกับอะไรเนี่ยเอาอะไรมากิน
โอ้ปลาเด็ก
อ๋อนี่เหรอ
ไปเด็กบอง
เออ
อ๋อผมขอเปิดดูหน่อยนะ
เออเปิดโลด
เปิดเบิ้ง
นั่นปนอยู่ครั้งนึง จำนี่แหละพวกยายก็กินบ่เบิดดอก
อ๋อ โอ้นี่ยายบอกว่าเท่านี้ยายก็กินไม่หมดแล้วนะครับ
บ่เบิดดอก
บ่เบิดดอก อันนี้ก็ปลาแห้งโอ้
จริงๆถ้าดูจาก ที่ยายทำงาน นี่ทำงานตั้งเยอะกินนิดเดียวนะเวลากินนะ
แม่น เวลาทำทำเยอะเวลากินเออ <laughs> นิดเดียว
ในหมู่บ้านนี่ทั้งหมู่บ้านมีใครมาหาฝัด ข้าวลานแบบยายไหม
บ่
ไม่มีแล้วนะ
บ่มีมีแต่ยายสอง
บ่มี มีแต่ยายสองยายนี่เอง
มีแต่ยายสองคน ทำไมอ่ะยาย
ยายก็บ่มีผู้ชายหาเขาก็มีผู้สอนผู้ชายหาเงินลูกเต้าเหล่าอ่อนเขาไปกรุงเทพนะ
อ๋อ ข้าวเปลือกเพียงไม่กี่เมล็ด ที่ถูกทิ้งขว้างอยู่ในกองฟางกลางทุ่งนา มีคุณค่าและความหมายมากพอที่จะให้หญิงชราสองคน ในอีกฟากหนึ่งของแผ่นดินที่แรนแค้น เดินฝ่าเปลวแดด ตรากตรำทั้งวัน เพื่อสะสมเมล็ดข้าวในก้นกระบุงทีละน้อย ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของแผ่นดิน ข้าวสุกจำนวนมหาศาล อาจจะกำลังถูกกินทิ้งกินขว้าง โดยคนที่ไม่เคยคิดถึงที่มา ของเมล็ดข้าวเลย โลกมีฉากชีวิต ด้านตรงกันข้ามแบบนี้ให้เห็นอยู่เสมอ นี่ยายต้องฝัดกี่วันน่ะนี่ถึงจะได้ข้าวเท่าเขาเนี่ย
อุ๊ยมันก็บ่ได้แล้ว จะได้ปุ๋ยสองปุ๋ยยายก็ไปขาย <laughs> บ่ได้ดอกยายไปหาเล่มพอได้ปุ๋ยสองปุ๋ย ยายได้สืบมือไปก็เอา
แต่ยายบ่ได้ไปคิดเปรียบเทียบอะไรกับเขาเด้อ
บ่บ่คิด
บ่คิดนะ
ได้ส่ำใดยายก็เอา
อืมได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นนะยายนะ
เออได้เท่าใดก็เอาเขาได้เยอะเขาก็บ่ให้ยายกิน คันบ่ไปซื้อคันบ่ไปแลก ยายก็เฮ็ดตามเรื่องไปจั่งซี้ล่ะ
อ่า เออ หนักบ่ อ่า
พาเอาบ่บ่หนักดอก
มันก็นักตัวแห้งบ่เคยหับ
อ้าวเฮ็ดโลด
บ่มีทุกข์จักเทื่อ
บ่มีถูกจักเถื่อ
ไปนำกันมีแต่ม่วน
มีแต่มวนเออจะเอาความทุกข์มาใส่ตัวทำอย่างนะยายนะ
ไปมีความสุข
<laughs>
อีปูอีปู อีปูอีปูอีปู อีปูอีฟออีปูมัน
ระหว่างที่ยายไปเก็บข้าวหลงฝัดข้าวลาน อยู่ทางบ้าน หลานๆก็มาขุดปูหาปูในนาครับ
ลึกๆเข้าไป ลองดูสิคะ
บ่มี
โอ้เออเออมันเขาหูแล้วนั่นมากูทูนี่เสร็จแล้วมากูหูนี่เด้อพี่
ได้เยอะแยะเลยนะครับ นอกจากปูแล้วยังมีเขียดด้วย อ่า อีกด้านหนึ่งความแร้นแค้นในชนบทก็สอน ให้เด็กรู้จัก ปรับตัวที่จะอยู่ได้นะครับ จะมีเพียงช่วงนี้ระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นนะครับที่ ชาวบ้านและเด็กๆยังพอที่จะขุดหาปูในนาได้ เพราะว่าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ หลังจากนี้ไปประมาณเดือนเศษๆดินก็จะเริ่มแตกระแหงและแข็งแล้วนะครับก็ หมดช่วงเวลาหาปู ถึงแม้ว่าความจนจะไม่ใช่ความสุข แต่ทว่าความจนก็ไม่ได้หมายถึงความทุกข์เสมอไปนะครับ จริงอยู่ ถึงแม้ว่าความลำบากอาจจะเปรียบเสมือนกับพันธนาการที่คุ้นชินสำหรับคนจน แต่ทว่าการพยายามที่จะดิ้นรนให้พ้นจากความจน โดยมีเกณฑ์ยึดหรือว่ามาตรฐาน อยู่ที่วัตถุภายนอก แทนการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจนให้เป็น นั่นก็ไม่แน่เสมอไปนะครับว่าจะเป็นหนทางที่ทำให้ชีวิต จะได้พบกับสิ่งที่เรียกว่า ความสุข
อร่อยอยู่ด้วยล่ะยายก็อร่อย
อร่อยครับนี่ถูกปาก ยายเคย วิตกกังวลกับ
กังวล
ชีวิตของตัวเองบ้างไหม
คิดอยู่ คันคิดทุกข์ไปปะ คันทุกข์หลายยายก็บ่สบายใจ ยายก็เป็นไข้เป็นหนาว
อืม
ยายก็เลยปะเอาความดีมาใส่ยายก็วางสิ
อืม
ยายก็เอาถิ่มซะความทุกข์
อืม แล้วส่วนใหญ่เวลายาย มีความทุกข์ยายทำยังไงครับ
คือลังเทือยายก็น้ำตายายก็ออกอยู่ยายก็ทน
แก้เองไหมเวลา
เออแก้เอง
แก้เอง
บอกเอง ยายก็ไปจังซั่นแหละล่ะยายก็ไปบ่ถอย
เห็นบางคนทุกข์กินเหล้าไง ยายทุกข์ก็กินหมากนะ
เออยายทุกข์ก็เที่ยวหมาก ยายก็นอนแล้ววันนี้ทุกข์หลาย <laughs> ยายก็นอนรับลุกขึ้นก็หายทุกข์แล้วก็หนีไปหาเอาฟืนเอาตองไปสัตว์ละบัดนี้
คนคน คน